เราเข้าสู่ เอส พี ที เอช เพราะผมนายอาร์ม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม น่ารักใสๆ สไตล์ไม่มีอะไรเล่นกัน <laughs> ก็เป็นเกมแนว เป็นแนวอะไรดีอะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวกดเข้าไปเล่นตาหนึ่งให้ดูว่าเขาจะเรียกว่าเกมแนวอะไรกัน เกมยิงหนังสติ๊กอย่างนี้ไหม <laughs> เออแล้วทุกคน อาวุธของเราก็คือหนังสติ๊กนี่ แล้วเราก็จะมีฮีโร่ที่เราจัดทีมมาได้ จะมีการ์ดหกใบที่เราสามารถจัดเข้ามาได้นั่นเอง หน้าที่เราก็คือตีป้อมฝั่งข้ามให้แตก โดยเขาจะมีเวลาเฉลี่ยต่อเกมประมาณสองนาที แล้วก็อันนี้เหมือนโหมด โหมดจะมีแบ่งกันตอนนี้คร่าวๆคือสองโหมดที่ผมเปิดได้นะ ก็อันนี้โหมดเป็นคล้ายๆด่าน ว่าสู้กับบอทนั่นเอง ซึ่งโหมดนี้เราเล่นไปเรื่อยเพื่อจะได้เก็บ เก็บแต้มเก็บดาวด้วย เอามาปลดล็อกตัวละคร ซึ่งก็เป็นโหมดที่เล่นง่าย ใช่ทุกคนเล่นง่าย นี่ ซึ่งวิธีการเล่นคร่าวๆก็คือเนี่ย ถ้าเรายิง ยิงหนังสติ๊กอะใส่บ้านหรือว่าใส่ฮีโร่มันจะมี damage ตอนพุ่งชนด้วยนะ ในย้ำเออแนะนำเลยให้ยิงให้เด้งกระดอนใส่ตัวฮีโร่นี้เราก็ชนะได้อย่างง่ายดาย อย่าง very easy <laughs> เออ ง่ายมากๆ มา อันนี้คือโหมดแรกก็คือเล่นกับบอท ซึ่งตรงเนี้ยเรามาเล่นเก็บถ้วยเรื่อยๆ เพื่อจะได้ปลดล็อกตัวละคร ซึ่งแนะนำเราต้องมาเล่นจริงๆนะ เพราะว่าเราจะได้ปลดล็อกตัวละคร แต่ว่าผมสำหรับผมมันใช้เวลานาน <laughs> เก็บถ้วยตาหนึ่งอะไรเงี้ย มา ต่อมาคือหน้าแรกเลย เรานี่อย่างแรกกดรับของอะไรที่มันขึ้นให้เรากดรับของ แนะนำเข้าไปกดรับเลย ของแจกค่อนข้างเยอะเกมนี้ นี่กดรับให้หมด นี่นี่นี่ ตัวละครตัวละครอะไรแจกไม่หมด มา ได้เงิน ได้การ์ด นักบวช พรีส นี่ตัวเนี้ยโคตรเท่ <laughs> เหมือนเป็นแบบ ยากุซ่า อันนี้โจร อันนี้ก็เกรียนเหมือนกัน เด้งกระดอนไปมา นี่แล้วก็ไดรี่วัน เก็บ ผมก็เล่นมาเนี่ย มาห้าวันละ เออ แล้วก็นี่ เราจะมีโหมด อ่ะ มาเป็น Kingdom อันนี้โหมดเหมือนสร้างเมือง กึ่งๆ โดยที่เรามาทำ quest รับของอะไรพวกนี้ได้ มีอัปเกรดด้วยตรงนี้ แต่ผมอัปเกรดไปหมดละ รอแค่ขั้นต่อไปก็คืออัพเลเวล น่าจะ อันนี้ก็การ์ดอะไร ยังทุกคนก็เข้ามาดูได้เลย เล่นง่ายบอกว่า นี่มาที่โหมดนี้ การ์ด หน้าซ้ายเราก็คือ มีจัด deck ได้ทั้งหมด ห้า deck แต่ว่าเราไม่ต้องไปจัดเยอะหรอก นี่ แล้วก็อัปเกรด การ์ดเนี่ย ก็จะมีอัปเกรด เลเวล กด use เพื่อใช้ แต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดใช้การ์ดนี้นะ อืม เอาเป็นว่าเนี่ยแหละอัปเกรดไว้เฉย ถ้าตังเหลือก็มาอัปเกรดการ์ดเล่นก็ได้ <laughs> วันนี้เราก็มาหน้า store ขายของ ถ้าเราใส่ฟรีเราก็มองข้ามไปนะ เฮ้ย ร้อยห้าสิบทุกคน ผมว่าต้องกดอ่ะ โอ้โห คุ้มคุ้มคุ้ม ต้องได้การ์ด rare สักใบละทุกคน โอ้ มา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  เย่ Shotgun Man <laughs> มนุษย์ปืนปืนลูกซอง ว้า ว้าอันนี้อับดุล ตัวอับดุล ตัวนี้ก็เกลียนเหมือนกันทุกคน เป็นตัวที่น่าเกลียดมาก <laughs> จริงๆ อ่ะ โห นี่ อันนี้แพ็คธรรมดา เขาแจกฟรีรายวันอยู่แล้วทุกคนเข้ามาเปิดได้ แล้วก็มีให้ซื้อ ส่วนตัวผมไม่รู้จะซื้อการ์ดไหนอ่ะ แล้วก็นี่ โห ดีนะผมดองเพชรไว้เยอะ นี่กดรัวๆทุกคน อ่ะ การ์ดทองก็เอา โอเค โอ้โห คุ้ม คุ้มทุกคน บอกได้แต่เดียว มาวันนี้คุ้มมาก มา เราไปสุ่มการ์ดมาแล้ว เรามาจัดการกันก่อน เออ ผมว่าจะใช้ตัวนี้ คิด คิดก่อนทุกคน <coughs> ใส่ตรงไหนดี ผมว่าตรงนี้ก็น่านะ เออ ไอตัวนี้ดีแต่ว่ามันไม่ทำ damage แล้วก็ตัวนี้ ใส่แทนตัวนี้ดีกว่าทุกคน มา deck ผมก็จะประมาณนี้ ตัวเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามันดีอะไร ใส่มาทำไมเนี่ย เอาว่ามันดีตรงค่าไล่หนึ่งนี่แหละ ตัวไม่ได้โหดมาก แต่ว่าราคาไล่แค่หนึ่ง เรากดใช้ได้เลยนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้ ผมเคยเจออยู่บ่อยๆ มันยิงกระจายตามสไตล์ลูกซองอ่ะ ก็โกงละ แค่นี้ก็โกงแล้วทุกคน แล้วก็สวยละ ตังเราไม่พออัพ เงินเราไม่พอใช้ ได้การ์ดมาเยอะเกิน เออ นั้นเดี๋ยวเราไป เอ้ย นี่ตัวนี้ที่เราเพิ่งได้มาอีกใบ โอ้ คิดหนักละทีนี้ทุกคน แบบมีแต่การ์ดน่าใช้ ไอตัวกอริลล่านี่ผมไม่ใช้ละกัน อืม จริงๆ เพราะว่าตัวกอริลล่าเดี๋ยวให้ดู skill ก่อนทุกคน อ๋อ กดผิด กดอัปเกรดนี่ skill มันพอปาไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้หวาดกลัว ทำให้ตัวอื่นหวาดกลัว สักระยะหนึ่งไม่นาน เออ แล้วตัวมันก็ถึกด้วย แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวเนี้ย ตัวขวานคู่อ่ะ ผมว่าขวานคู่น่าจะดีกว่า ตัวนี้นี่แบบแทงเลยอ่ะ บับ มันตี ตีเป็นวง ส่วนตัวเนี้ย <laughs> ไม่รู้ประโยชน์ของมันเหมือนกัน มันไม่ได้โหดขนาดนั้น แต่สำหรับผมมัน มันตัว legend ไง มันทำให้เพื่อนร่วมทีมตีเร็วนะ เป็น buff ทีม เป็นตัว buff ตัวหนึ่งแล้วกัน ส่วนตัวนี้ก็ดีที่จริงทุกคน มันได้น้ำยา ปั๊มน้ำยาฟรีๆอ่ะ ส่วนไอ้สามตัวนี้ก็ตีหมู่ไป เสียเวลากดเล่นกันต่อ <coughs> เล่นกับบอทอีกสักตาทุกคน เดี๋ยวจะต่อไปให้ไปดูโหมด พี วี พี เจอคนแต่ว่าก็ยากยากมาอีกระดับหนึ่ง อันนี้มา warm warm ฝึกตัวก่อนทุกคน นี่เลยมาถึงก็ใช้ตัวใหม่ shotgun นี่แนะนำยิงยิงเข้าเด้งปักปักเข้าทางนี้เลยนี่ นี่ buff ความเร็ว <laughs> เดินติดกันอะเออเวรกรรม เวรกรรมเดินติดกัน เออเออ ตรงนี้ถึงสถานการณ์ตรงนี้เริ่มแย่ ทีมเราโดนโถม นี่เรานี่เอาแทงผ่ากลางไปเลย แทงไปตีป้อมซะแล้ว ตรงนี้ตัว เราโดนลุมไม่เป็นไรเรามีลูกซองกระจายอยู่ Don't worry นี่ นี่ทุกคนไม่ต้องคิดเยอะ ใส่ใส่ไป โอ้ยติดรวมทีเออแนะนำยิงให้แม่นๆด้วยทุกคนมันจะติดเพื่อนร่วมทีมไหมมันจะทำให้ไม่เกิด damage เวลาเด้งโอ้ยไม่โดนอ่ะ <laughs> ไปกระดอนตรงฝั่งนู้นเนี่ย โอ้โดนโถม คนงานหยาบแล้ว ว่าถึงเวลาต้องล่องลงตัวนี้ เอามันไปตีตรงนู้นเลย ป้อมเราถูกตี พลทหารทำอะไรอยู่ แบม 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 โบงโอ้ตรงนั้นโดนลุม ไปช่วยพลทหารไปช่วยแล้ว โอ้โห โอ้โหหน้ากระโดนหลังกระโดนนี่ไอโครงกระดูก มานะบูทสองทุกคน ดูจากทรงเราไม่ต้องซีเรียสหรอกยังไงเราก็ชนะนี่ เพราะว่า เกมเราได้เปรียบเลือดป้อมเราเยอะกว่า <laughs> พันหก บอทเลือดแค่พันเดียวเอง ฉะนั้นชนะ ชนะโดยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ตรงเนี้ยมันน่าเบื่อตรงแบบ โอ้ เราไปต่อเลยทุกคน ตอนนี้ทีมเราได้เปรียบละเราคนคนฝั่งเราค่อนข้างเยอะ นี่นี่ นี่ เรามีตัวบัฟแบบตรงกลาง ทีมเราข้อเสียมีแค่ขาดขาดตัวหิวนี่ถ้าเวลาหมดเนี่ยมันจะลดเลือดเรา กับฝั่งเขาว่าถ้าเลือดเราเหลือเยอะกว่าก็ชนะโดยไม่ต้องคิดอะไรเยอะที่ผมบอกแต่ว่าดาวเราก็ได้แค่นี้แหละ ฉะนั้นก็วิธีเล่นเน้นย้ำไปที่การตีป้อมฝั่งตรงข้ามคล้ายๆ อาร์ วี ไหม <laughs> สเต็ปคล้ายๆกัน มา มา อัพสักหน่อย อัพสักหน่อย เดี๋ยวเพื่อนน้อยใจ มา นั้นนี่ต่อมาเป็น พี วี พี Arena ทุกคน ซีซั่นที่แล้ว โอ้ได้เพชร ได้เพชร มา ก็คือ deck นี่เขาให้มีเราจัด deck ด้วย ตรงนี้แนะนำใส่ตัวนี้แทนตัวนี้ทุกคน นี่ deck ที่ผมจะเอาไปก็ประมาณนี้ ที่จริงการ์ดเนี่ย ที่เหลือผมยังไม่ปลดล็อกไง ข้อเสียเปรียบนี่แหละ ฉะนั้นเราต้องไปเล่นโหมดบอทก่อนเพื่อปลดล็อกตัวละคร แล้วก็เจอคนอะแน่นอนว่าค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันทุกคน มา เออเออเล่นเนี่ยจะมีโหมดเพิ่มเติมก็คือเลือกเหมือนเป็น art artifact ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่าอันไหนอ่ะ ก็เอาอันที่คิดว่าน่าจะดีไป มา นี่เขาปล่อยมาละ ตัวแม่มดนี่ก็น่าเกลียดเหมือนกัน วุ่นวาย นี่ แอม ตายไป ตัวพิษนั่น ฝั่งเขามีตัวพิษ ตรงนี้ผมเกลียดมากๆเลย เขามา โอ้โห เขาขวางเลนเรา ทุกคนเขาขวางเลนอะ ตอนนี้เราค่อนข้างเสียเปรียบมากๆ ทุกคน ตอนนี้ผมค่อนข้างอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก เราไปโฟกัสตีป้อมฝั่งข้ามเลยดีกว่าทุกคน นี่ นี่ปล่อยไฟไป เผาไหม้ เผาไหม้ นี่ฝั่งเขาว่าโฟกัสที่ป้อมเรามากเกินไปไง โดนไม่ได้ฝั่งเลย นี่วิธีการเล่น เขาเรียกว่ามีแผนทุกคน เนี่ยคร่าวๆเล่นกับคน ก็จะเร้าใจขึ้นมาหน่อย เออ ถ้าเจอคนโหดๆนี่ก็แบบเต็มตัวเหนื่อยได้เลย นี่ประมาณนี้ทุกคน นี่ก็คร่าวๆ เป็นเกมสนุกๆ เล่นง่ายๆ เพลินๆ มันนึกถึงพวก เอ่อ Clash of Royale อะไรอย่างเงี้ยน่ะ Clash Royale อ่ะ ของ Clash of Clans อ่ะ เออ ก็ประมาณนั้นทุกคน เข้ามาเล่นได้เพลินๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็เจอกันคลิปถัดไปถ้ามีเกมสนุกๆอยากมาแนะนำ บ๊ายบาย จุ๊บๆ